कौन है मेरा बाबा?
ใครคือบาบาของฉัน
ये थोड़ा अब भी सोच लो, कौन है मेरा बाबा?
เพียงแต่คิดดูสิว่าบาบาของฉันเป็นใคร
हमारे को बाबा मिला
เวลา นี้เราได้เจอบาบาแล้ว
तो हर दिन हर पल
ทุกวันทุกเวลา
मिलन मनाते हैं।
เราเฉลิมฉลองการพบปะกับท่าน
और बाबा कहना
การพูดคำว่าบาบา
अर्थात बाबा की विशेषताएं
หมายถึงการนำ
सामने आना।
ความซาบซึ้งเป็นพิเศษสองเท่าให้มาอยู่เบื้องหน้าเรา
एक बाबा दूसरा न कोई।
ของฉันคือบาบาเดียวเท่านั้นและไม่มีใครอื่น
पहला ये आता
แรกสุดคำว่าฉันนี้ก็มา
मैं।
และสิ่งที่บาบาได้พูดเอาไว้ว่า
और बाबा ने जो कहा है कि ये है मुक्ति वर्ष, अर्थात
นี่คือ ปีของมุกตี หมายถึงเป็นปีของการสละละทิ้งที่ไม่มีขีดจำกัด
बेहद के त्यागी वर्ष। तो हम समर्पित वालों को क्या त्याग चाहिए?
ดังนั้นสำหรับ พวกเราผู้ที่ได้อุทิศตน เรา การสละละทิ้งใดที่เราจำเป็นต้องมี
अहम का त्याग। ये बहुत बड़ा त्याग।
เราจำเป็น ต้องละทิ้งอีโก้ นี่คือการสละละทิ้งที่ยิ่งใหญ่อย่างยิ่ง
हमने देखा
วันนี้ดาดี้ได้เห็นในชุมนุมของคนที่ครบ
आज अपने इतने 60 बरस के
60 ปีของ เรา
संगठन में
เมื่อไหร่ก็ตามที่มายามาอยู่เบื้อง
जब भी कोई को माया आई है, उनका मूल
หน้าใครก็ตาม เหตุผลหลักสำหรับสิ่งนั้น
कारण
คือสำนึกของอหังกา
अहम का अभिमान, अहम का नशा,
เป็นความซาบซึ้งของอหัง กาหรือคำว่าฉัน
अहम का
อหังกาเนี้ย
अहम में सब आता है,
ที่ว่าฉันรู้ทุกสิ่ง
चाहे अहम बुद्धि का नशा है, चाहे अहम अक्ल का नशा है, कि होशियारी का नशा है,
ไม่ว่าจะ เป็นอหังกา ของความซาบซึ้ง ของสติ ปัญญาหรือเป็นอี โก้ของความซาบซึ้งของการเป็นผู้ที่
या
รู้คิดของผู้มีปัญญา
कोई भी कार्य का नशा है, या
หรือความซาบซึ้งของการ งานใดๆก็ตาม
धन का नशा है, ये अनेक नशे,
หรือความซาบซึ้งในทรัพย์สมบัติ
या लौकिक का नशा है, या जॉब का नशा है,
มี ความซาบซึ้ง เช่นนั้นอยู่มากมาย ความซาบซึ้งของทางโลกเนาะ
पढ़ाई का नशा है,
ความซาบซึ้งกับเรื่องราวทางโลก หรือแม้กระทั่งกับความซาบซึ้งในหน้าที่การงาน เข้าใจว่าวันนั้นดาดี้เองอะค่ะ น่าจะเป็นกลุ่มของคนที่อยู่กับบาบามาครบ 60 ปีอะนะคะ ดาดี้ก็เลยคุยนะว่าดาดี้เห็นมายาที่มา มายาที่มาเนี่ย มาในรูปของอหังกา อหังกาก็คืออีโก้นะคะ ความหลงทะนงตน อีโก้มาในหลากหลายรูปแบบเลย สติปัญญาของฉันดี ฉันทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้สำเร็จนะ ความซาบซึ้งใดๆก็ตามที่มีกับตนเองนะคะ
लौकिक का नशा है, या का नशा है, पढ़ाई का नशा है,
หรือความซาบซึ้งกับการศึกษา เล่าเรียนเหล่านี้ทั้งหมดคือความซาบซึ้ง
ये सब नशे कहा जाता है, नशे सभी में है नुकसान।
มีคำกล่าวว่า ในความซาบซึ้งทั้งหมดนั้นน่ะมันก็ มีความสูญเสีย
तो ये जो देह अभिमान के अनेक
ดังนั้น ความซาบซึ้งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดของสำนึกที่เป็นร่างซึ่งไม่ได้ปรากฏ
गुप्त नशे है, ये बाहर से नहीं दिखाई पड़ते, पर ये सब
ให้เห็นอยู่ข้างนอก แต่เป็นความซาบซึ้งที่แฝงตัวเหล่านี้ของอีโก้สามารถเป็นเหตุของความสูญเสียได้อย่าง
अभिमान के गुप्त नशे बहुत नुकसान का।
มากมาย
इसीलिए कई बार आता है
ดังนั้นหลายต่อหลายครั้งมีคำกล่าวว่า
कि गोपी बनना अच्छा है,
เป็นโกปี้เสียยังจะดีกว่า
गोपी बनने में नशा नहीं आता,
ในการกลาย เป็นโกปี้ไม่มีความซาบซึ้ง แต่เมื่อเรา
पर जब अपने को गोप समझते तो नशा।
พิจารณาว่าตัว เราเองเป็นโกปและแล้วก็เป็นความซาบซึ้ง โกปี้เนี่ยมักจะหมายถึงเพศหญิงนะคะ หมายถึงสตรีเนาะอยู่ในร่างที่เป็นหญิง โกปเนี่ยมักจะหมายถึงอยู่ในร่างที่เป็นชายนะคะ ดังนั้น Daddy จึงบอกว่ามันดีซะยิ่งกว่าเนาะที่เราจะเป็นโกปี้อ่ะไม่ใช่โกป
इसकी भी गुह्य खुलासा।
สิ่งนี้ เป็นมิตรที่ลึกซึ้งด้วย
गोप
โกปเนี่ยพิจารณาว่าเป็นความซาบซึ้งยก
अपने को नशा समझते, जैसे उदाहरण में कहा है
ตัวอย่าง มีคำ พูดถึงอุดาฟและ โกปี้
उद्धव और गोपियां। उद्धव चला गोपियों को शिक्षा देने,
พวกเขาได้แสดงอุดา ฟเนี่ยค่ะว่าได้ไปเพื่อที่จะไปให้การสอนโกปี้
कहते हैं ना, उद्धव माना नशा,
อุดาฟเนี่ยหมายถึงความซาบซึ้ง ในขณะที่โกปี้หมายถึง
गोपी माना
ผู้ที่หลอมรวมอยู่ในความรักของบาบา
बाबा के लौ में लीन। तो आप कभी उद्धव नहीं बनना प्लीज।
ดังนั้น เธอไม่ควรจะอยู่กลายเป็นผู้ที่อุดาฟนะ ได้โปรดนะ
उद्धव बनेंगे जरूर कुछ नशा करेंगे,
ถ้าหากเธอ กลายเป็นอุดาฟแล้วมันก็จะเป็นความซาบซึ้ง
गोपी रहेंगे तो लौ में लीन रहेंगे, प्रीत बुद्धि रहेगी।
ถ้า เธออยู่อย่างเป็นโกปี้แล้วเธอก็จะ อยู่อย่างหลอมรวมในความรัก เธอจะมี สติปัญญา ที่เต็มไปด้วยศรัทธา
हम सभी गोपियां, भले आप लोग को पांडव कहे,
เรา ทั้งหมดคือโก ปี้ถึงแม้ว่าเราจะเรียก
परंतु प्रैक्टिकल में हम सभी गोपियां,
เธอว่าเป็น พันดาบแต่อย่างไรก็ตามในทางปฏิบัติ เราทั้งหมดคือโกปี้
चाहे
ไม่ ว่าเธอจะเป็น brother หรือ
भाई हो या बहन।
sister ก็ตาม
गोपी बनने में बहुत आनंद है,
มีความเบิกบานในการเป็นโกปี้ แต่ถ้าเธอ
पर उद्धव बनेंगे आनंद का आनंद नहीं लेंगे।
กลายเป็นอุดาฟ และ แล้วเธอก็จะไม่สามารถอยู่อย่างเป็นสุขนะ
ठीक है, समझ रहे?
TK ไหม โอเคไหม
उद्धव को
เธอเข้าใจไหม อุดาฟเนี่ย
अभिमान
มี
नशा था।
อีโก้ เขามีความซาบซึ้งแต่เบื้องหน้าบา
हमें बाबा के सामने न उद्धव बनना है न नशा दिखाना।
บาเราอะไม่ ต้องกลายเป็นอุดาฟ และเราก็ไม่จำเป็นต้องแสดง ความซาบซึ้งใด
दूसरा कहा जाता,
ประเด็นที่สองมีคำ กล่าวว่า
बड़े तो बड़े, छोटे समान है।
ผู้อาวุโสอะก็ตัวใหญ่เนาะ แต่คนที่ ตัวเล็กกว่านั้นทัดเทียมกันกับพระเจ้า
छोटों की,
ผู้ที่ยิ่ง ใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีความ
बड़ों को तो फिर भी फिक्रात होंगी, छोटे बेफिक्रात होते।
ห่วงใยบางประการกับผู้ ที่ ด้อยกว่า แต่คนที่ตัวเล็กกว่านั้นคือผู้ที่ไร้กังวล
इसलिए हम सभी सदा छोटे हैं, बड़े कोई।
เหตุ นั้นเองเรา ทั้งหมดจึงต้องเป็นคนที่ตัวเล็กเสมอนะ อย่าได้ เป็นคนตัวใหญ่
जैसे आज भी बाबा कहे
เช่นที่วันนี้ บาบาพูด
कि ब्रह्मा गुरु नहीं है, गुरु तो वो ही है।
ว่าบรามา ไม่ใช่กูรู ชิบบาบาเป็นกูรู
ना मुरली में कहते ब्रह्मा, पर ब्रह्मा गुरु नहीं है, गुरु तो
ท่านได้พูด ไว้ในมูลีใช่ ไหม ว่าในหนทางบักตีพวกเขา พูดว่าบ
गुरुओं का गुरु बाबा है।
รามากู
तुम्हें ब्रह्मा को भी याद नहीं।
รูแต่บรามานั้นไม่มีกูรูนะบอกบรามาเป็นกูรูแต่บรามาไม่ใช่กูรู
और यह
และกูรูเหนือกูรูทั้งหมดนั้นน่ะก็คือชิบบาบาเธอนั้นลูกเธอนั้นก็ไม่ควรจะจดจำบรามาเช่นกัน บทเรียนนี้
बात बाबा की मुरली में हर रोज आती, तुम्हें ब्रह्मा को भी नहीं याद करना है।
มาในมูลีของ บาบาทุกวัน แต่เธอไม่ควรจะ จดจำแม้กระทั่งบรามา
और
แต่สำหรับ พวกเราสิ่ง
हम तो सभी बाप दादा के सिवाय हमारी गाड़ी है क्या?
ที่เรา อะไรคือสิ่งที่ เรามีถ้าหากว่าไม่มี บับดาดา
हम ब्रह्मा के सिवाय कहाँ जाएंगे?
เราจะไปที่ไหนถ้าไม่มีบ รามาแต่อย่างไร
लेकिन बाबा सभी कहते ब्रह्मा को भी याद नहीं करो, अर्थात
ก็ตามบาบามักจะ พูดเสมอว่าอย่าได้แม้กระทั่งจดจำบรามา
जब ब्रह्मा को ही नहीं याद करना तो हम किसी भी कैसा भी
แปลว่า เราเมื่อเราไม่ควรแม้กระทั่ง จะจดจำบรามาเนี่ยและแล้ว มันอาจจะมีใครบางคนอื่นนะคือขนาดพ่อบรามาเนี่ยชิบบาบายังไม่ให้เราจดจำดังนั้นน่ะต่อให้มันอาจจะมีใครบางคนอื่นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
कोई टीचर हो कि टीचर का बाप हो या कोई भी दुनिया में बड़ा हो कि छोटा हो कि सेठ हो कि
ไม่ว่าจะ เป็นครู เป็นพ่อ ของครูหรือใคร ก็ตามเป็น บุคคลเด่นดังสำคัญจะเป็นนัก ธุรกิจยิ่งใหญ่หรือตัวเล็กๆก็ตามหรือใครบางคนน่ะที่
सेठ का भी सेठ हो,
สูงส่งกว่านักธุรกิจ
राजा हो या रंक हो कि बहन हो या भाई हो
ก็ตาม เนาะ ไม่ว่าจะเป็น คนที่มั่งคั่งหรือว่าจะเป็นคนที่ยากจนไม่ว่าพวกเขาจะเป็น
कि माँ हो कि
brother หรือ sister
राजा हो या रंक हो कि बहन हो या भाई हो कि माँ हो कि मासी हो मामी हो कि नानी हो,
จะเป็น ไบเป็นเบนไม่ว่าจะเป็นแม่เป็น ป้าเนอะ ไม่ว่าจะเป็นนา นี่
हमारे लिए
นานี่เนี่ยแปลว่าย่าแปลว่ายายอะนะคะเป็นภาษาฮินดีอะเนาะเวลาที่เขาเรียกกันเรียกย่ายายเรียกนานี่นานี่อะนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ของแม่นะคะเป็นยายเนี่ยสำหรับพวกเราทั้งพวกเราแล้วอะพวกเขาทั้งหมดนั้นได้ตายไปแล้ว
सब मरे पड़े हैं। चाहे हमारी टीचर है कि जोन हेड है कि जोन की बड़ी है कि
ไม่ว่าจะเป็นครูของ เราผู้คุมโซนผู้ ดูแลศูนย์นักพูดที่
बड़ी अच्छी स्पीकर है, माँ समान है, सब ठीक है,
ดีมาก ๆนะเป็นเหมือนแม่ เลย ทั้งหมดนั้นน่ะมันก็โอเค
लेकिन माँ बाप सब कुछ मेरा एक है।
แต่สำหรับฉัน แล้วอ่ะทั้งหมด เนี่ยแม่พ่อทุก สิ่งคือเอกอ่ะบา
हमें कभी किसी के प्रभाव में नहीं
บาเดียวเราไม่ ต้องการที่จะเข้าไปตกภายใต้อิทธิพลของใคร
बेहद का प्यार आपने हमको है दिया,
อันนี้คือดาดี้ประกาศมณีนะคะ
श्री राम ने बनाकर श्रृंगार है किया। श्रीमत से मन चमन को आबाद हम करें, किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें। दिन रात की ये सेवा हम याद करें।
किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें।
ก่อนที่เราจะไปฟัง การบ้านของเย็นนี้นะคะ มาแบ่งปันประเด็นของ อาจจะเป็นประเด็นมูลีของเมื่อเช้าก็ได้นะคะ รวมไปจนถึงประเด็นที่ได้เรียนรู้จากดาดี้จีเมื่อสักครู่ค่ะ ดาดี้จีเป็นอะไรบางอย่างที่ต้องบอกว่ามั่นคงมากๆเนาะ กับถ้อยคำที่ดาดี้ใช้อะค่ะของฉันคือบาบาผู้เดียวและไม่มีใครอื่น ดังนั้นดาดี้เองเนี่ยเป็นตัวของสิ่งนั้นน่ะนะคะ ในเวลาเดียวกันดาดี้เป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความอ่อนหวาน แล้วก็ผู้ที่ถ่อมตนมากๆด้วย เอาละ ดังนั้นจะ เข้าห้องย่อยนะคะ มีโอกาสได้แบ่งปันเนาะ วันนี้เวลาได้นานนิดนึงค่ะ 10 นาทีน่าจะได้นะคะรวมไปจนถึงแม้กระทั่งแบ่งปันประเด็นมูลีของวันนี้ด้วยก็ได้ ห้องละ3คนเชิญเลยนะคะ สมาชิกทางบ้าน เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังดีไหมเนี่ย
พี่ต้อมพี่ต้อมไหมไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่ต้อมเปิดหน้าจอได้นะคะ
ค่ะ
มาแล้ว
<laughs> แหม
อ้าว <laughs> เชิญแบ่งปันได้ค่ะ <laughs>
ค่ะพี่แดงก่อนเลย
ก็ วัน strength one support แหละ
พี่ต้อมเปิดไมค์ก่อน
ไม้ไหนอะพี่เล็ก
อ่ะได้เลยได้เลยพูดได้เลยจ้ะ
อ๋อ
พี่เล็กไงอยู่ข้างๆนั่นน่ะ
คุยเรื่อง
แล้วก็รีบลงมาออนด้วยนะพี่เล็ก
เดี๋ยวรีบลงไปออนให้แชร์เรื่องอะไรครับ
เมื่อกี้แหละ บทบาทเมื่อกี้
คลาส
ฮะ
เมื่อกี้ไงคลาสกับเมอรีด้วยพี่เล็ก
อ๋อไม่ได้ค่อยฟังเท่าไหร่เนี่ย
เอา
Recording in progress.
เมอรีเมอรี
Recording stopped.
อ้าวทำไม stop อ่ะ
ไม่ recording ค่ะ
อ๋อโอเค ต้อง leave ละ meeting แล้วเหรอ
ตอนนี้ จะให้แชร์ก็เลยคือ ประเด็นหลัก
อ้าว สมาชิกทางไลน์ของเรานะคะ แบ่งปันแรงบันดาลใจมาได้นะคะ คิดว่าน่าจะกลับมา สู่สภาวะปกติกันครบทุกคนแล้ว ก็ เรามาฟัง Melody of Silence กันต่อเนาะ
Today I finally understood to be able to trust my how
รวมไปจนถึงมุมมองหรือการรับรู้ของฉันว่าฉันมองดูสิ่งต่างๆ
I see things, how I understand others.
ฉันเข้าใจคนอื่น
And